ต่างชาตินะคะต้องอิจฉาคนไทยซะแล้วละมั้งเมื่อ Grab นะคะกับ Pepsi ค่ะมีการจับมือกันนะคะปลุก Blink มาอ้วนค่ะเท่านั้นเนี่ยยังไม่พอนะคะยังมี Starbucks ค่ะมาให้สะสมอีกด้วยนะคะ นับวันค่ะสาวๆ blackpink ของเราค่ะนอกจากจะเป็นไอดอลแล้วนะคะก็ยังเป็นแม่ค้าอีกด้วยค่ะแต่ว่างานนี้นะคะแอดว่า Blink Inter ค่ะคงจะต้องอิจฉาเราไปแน่เลยนะเพราะว่า Grab กับ Pepsi ของเมืองไทยนะคะเขาจับมือกันค่ะโดยถ้าใครเนี่ยสั่งออเดอร์ครบ500 บาทนะคะจากร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการของเขานะคะอาทิเช่นก็มี KFC Chester อะไรประมาณนี้นะคะพอสั่งครบ500ค่ะแล้วก็ใส่โค้ดนะคะไปเนี่ยก็จะได้ของสะสมนะคะจาก Blackpink ค่ะที่มันเป็นของที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ด้วยนะคะอาทิเช่นเป็นอัลบั้มรูปภาพนะคะหรือไม่ก็เป็นพินอะไรเงี้ยค่ะมีของสะสมหลายอย่างอยู่นะคะยังไงลองไปตามในเพจของ Grab Food ดูได้ค่ะหรือใครนะคะที่เป็นคอกาแฟค่ะตอนนี้นะคะก็มีแก้ว Starbucks ของ Blackpink นะคะออกมาค่ะเตรียมวางจำหน่ายแล้วด้วยนะคะเห็นว่าอันนี้เนี่ยจะขายทั่วทั้งเอเชียแปซิฟิกอีกด้วยค่ะโอ้ปังไม่ปังคิดดูแล้วกันนะคะงานนี้ค่ะ Blackpink คงจะรับทรัพย์ไปไม่น้อยเลยค่ะ ก็เห็นว่านะคะมีประโยชน์ดีนะคะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้เนาะโควิดระบาดหนักนะคะเผื่อใครเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านเนาะแล้วก็อยากจะสั่งอาหารนะคะจะได้ไม่เสียสิทธิ์ตรงนี้นะคะก็เลยเอามาอัปเดตนะคะให้ทราบโดยทั่วกันแล้วกันค่ะซึ่งตรงนี้นะคะของ Grab เนี่ยมีเฉพาะในประเทศไทยนะคะส่วน Starbucks เนี่ยจะมีทั่วทั้งเอเชียแปซิฟิกกันเลยทีเดียวค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า